งานมุกสวยๆภาคสองดูได้ในคลิปนี้นะครับ รีวิวจิวเวลรี่สัปดาห์นี้นะครับเป็นเรื่องของไข่มุกอีกเช่นเคยนะครับสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราพูดกันถึงเรื่องของสร้อยคอมุกนะครับแล้วก็ต่างหูใช่ไหมครับสัปดาห์นี้ครับเป็นเรื่องของสร้อยข้อมือนะครับและยังมีสร้อยคออีกเพิ่มเติมด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยนะครับวันนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับว่าเป็นงานมุกอีกเช่นเคยนะครับผมยังอยู่กับงานมุกนะครับซึ่งตัวเรือนนะครับตัวเรือนพวกนี้เขาจะเป็นเงินแท้นะครับเงินแท้แบบนี้เลยทีเดียวนะครับอ่ะเรามาเริ่มที่ชิ้นที่หนึ่งกันก่อนนะครับอ่ะทั้งหมดนี้ครับที่ผมบอกมาครับล็อตนี้ทั้งหมดเป็นงานมุกเลี้ยงนะครับหรือว่ามุกน้ำจืดนะครับเป็นมุกน้ำจืดแท้ๆแบบนี้เลยทีเดียวนะครับมาจากฟาร์มมุกแบบนี้นะครับอ่ะอย่างที่ผมบอกไปครับว่าเพิ่งไปดีลมาให้นะครับและล็อตนี้เป็นล็อตเพิ่มเติมนะครับจากผลตอบรับรอบแรกที่ดีมากเลยทีเดียวผมก็เลยมีล็อตเสริมเข้ามานะครับอ่ะล็อตนี้นะครับล็อตนี้เป็นงานสร้อยคอนะครับสร้อยคอมุกห้าเส้นและข้อมือมุกครับอีกสิบเส้นแบบนี้เลยทีเดียวอ่ะบอกได้เลยครับว่าใครชอบต้องรีบจับรีบจองนะครับมีของอยู่เท่านี้เหมือนกันนะครับอ่ะเริ่มที่ชิ้นที่หนึ่งกันก่อนเลยนะครับสร้อยคอมุกเส้นนี้นะครับยาวอยู่ที่สิบเจ็ดนิ้วนะครับยาวอยู่ที่สิบเจ็ดนิ้วนะครับเป็นลักษณะมุกแบบนี้นะครับอ่าคือเขาไม่ถึงกับว่าเป็นกลมๆนะครับเขาจะเป็นแบบลีๆนิดนึงแบบนี้เป็นซาลาเปาซาลาเปาเม็ดนึงแบบนี้นะครับซึ่งก็ต้องบอกนะครับว่าก็มีความสวยงามนะครับมีความเรียบง่ายแบบนี้นะครับตัวตะขอครับความพิเศษอยู่ที่ตะขอแบบนี้ครับตัวนี้ไม่ใช่เพชรนะครับเป็นตะขอที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นเพชรรัสเซียนะครับแล้วก็รวมกับเรื่องของตัวเรือนที่เป็นตัวงานเงินแบบนี้ครับตะขอเปิดแบบนี้นะครับก็คือเราสามารถเปิดแบบนี้ได้อ่าเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถคล้องใส่สร้อยได้และตัวนี้นะครับคือตะขอเนี่ยก็สามารถมาเป็นด้านหน้าทำให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นแบบนี้ได้ด้วยเลยทีเดียวนะครับอ่าเส้นนี้เส้นนี้เบาๆไปเริ่มเส้นแรกกันก่อนบอกราคาไว้ก่อนเลยนะครับว่าเส้นนี้อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ สามพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองใส่แล้วสวยแค่ไหนมาเดี๋ยวผมใส่ให้ดูนี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเห็นไหมครับ มุกนะครับมุกนะครับความกว้างอ่าตัวเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับอยู่ที่ ห้าจุดห้าถึงหกมิลลิเมตรแบบนี้นะครับ เห็นไหมว่าใส่เป็นแบบว่ามีตะขออยู่ด้านหน้าก็ได้แบบนี้นะครับหรือว่าเอาตะขอไปหลบหลังแล้วมาเป็นแบบนี้ก็ได้ได้ทั้งสองแบบแบบนี้เลยนะครับสำหรับสร้อยเส้นนี้ใส่ได้ทั้งสองวิธีแบบนี้เบาๆครับ สามพันห้าร้อย บาทครับ สามพันห้าร้อย บาทได้สร้อยมุกธรรมชาตินะครับได้มุกธรรมชาติเป็นมุกเลี้ยงธรรมชาติแบบนี้ไปเลยนะครับสร้อยมุกน้ำจืดเส้นนี้ สามพันห้าร้อย บาทใครสนใจมีเส้นเดียวใครสนใจมีเส้นเดียวใครสนใจโทรมาบอกได้เลยครับรีบจับรีบจองได้เลยนะครับฝากไว้ด้วยครับเส้นที่หนึ่งนะครับเส้นที่หนึ่งแบบนี้นะครับ ไปดูเส้นที่สองกันบ้างนะครับ เส้นที่สองใครมองหาสร้อยยาวๆหน่อย ผมขอเสนอเส้นนี้ครับ มีความยาวแบบชัดเจนแบบนี้เลยทีเดียว เส้นนี้ครับยาวอยู่ที่ สามสิบ นิ้ว สามสิบ นิ้วอ่ะผมขอถอยกล้องให้เห็นชัดๆอ่ะเห็นไหมครับ สามสิบ นิ้วแบบนี้เลยทีเดียวนี่เป็นสร้อยลักษณะแบบสวมหัวได้เลยครับ เส้นนี้คือไม่ต้องมีตะขอครับ เพราะว่าเป็นลักษณะแบบว่าสวมหัวเลยเพราะว่ายาวมากอ่ะผมสวมแบบนี้เลยปึ๊บอ่าเห็นไหมครับ สวมหัวแบบนี้ได้เลยทีเดียวนะครับ มุกนะครับไม่ได้เม็ดใหญ่มากครับ มุกไซส์ สามจุดห้า ถึง สี่ มิลนะครับ เป็นเม็ดเล็กๆๆๆๆแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ แต่ต้องบอกนะครับว่าอย่างที่เห็นนะครับว่าความยาวเขายาวมาก คือใครมองหามุกเส้นยาวๆจัดเส้นนี้ได้เลยนะครับ มุกเขาจะเป็นแนวแบบนี้เหมือนกันครับ เป็นมุกแนวซาลาเปาซาลาเปาแบบนี้หน่อยนะครับอ่าซึ่งเขามีลักษณะที่เป็นขาวๆแบบนี้ได้เลยชัดๆ แล้วก็ต้องบอกว่าเขาก็มีความแบบว่ามีลูกเล่นอีกนิดนึง เขามีตะขอตัวเงินนะครับ เห็นไหมครับว่าเขามีตัวเขาเรียกว่าเป็นแบบที่คั่นตัวเงินสลับมาให้ด้วย และตรงปลาย ตรงปลายนี่เขามีตรงแบบว่าเป็นสามเหลี่ยมนิดนึงอ่าเป็นเป็นตัว V เป็นตัว V ครับอ่าเป็นตัว V แบบนี้อยู่ตรงปลายแบบนี้ขึ้นมานะครับ เส้นนี้ยาวๆแบบนี้อย่างที่ผมบอกไปว่าสร้อยมีอย่างละหนึ่งเส้นเท่านั้น เส้นนี้อยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาทนะครับ สี่พันสองร้อย บาทนะครับ เห็นไหมครับว่าอันนี้อ่าผมใส่แบบนี้ก็จะลงมาถึงอยู่ที่ประมาณกลางอกแบบนี้นะครับ เส้นนี้ สามสิบ นิ้ว สี่พันสองร้อย บาทนะครับ ก็จะเป็นภาพประมาณนี้นะครับอ่ะใครชอบแนวสร้อยประมาณนี้ก็สามารถจับสามารถจองได้เลยนะครับ เส้นนี้อย่างมีอย่างละหนึ่งเส้นเท่านั้นนะครับ สี่พันสองร้อย บาทนะครับ ไปดูอีกสามเส้นที่เหลือกันบ้าง อีกสามเส้นที่เหลือกันบ้างจะเป็นแนวรุ่นเล็กลงมาหน่อยนะครับ รุ่นเล็กลงมาหน่อย ผมขอมาที่อันนี้ก่อนละกัน นี่ อันนี้เขาก็มีความแปลกครับ อันนี้เขาจะเป็นแนวแบบว่าใช้คำว่าแบบมุกที่ไม่ได้มีรูปร่างที่เป็นแบบความชัดเจนนะครับ เห็นไหมครับว่าเขาจะเป็นแนวแบบว่ามุกที่แบบว่าเป็นแบบเป็นแบบรูปทรงแบบแปลกๆแปลกๆแปลกๆแบบนี้เลย คือเขาไม่ได้เป็นไข่เขาไม่ได้เป็นกลมเขาเป็นรูปร่างแบบสเปะสปาแบบนี้ครับ คือมันก็เป็นเสน่ห์อีกแบบหนึ่งที่แบบว่าจริงๆต้องบอกว่ามุกมันไม่ได้มีแค่ลักษณะที่เป็นแบบเป็นกลมเป็นไข่เป็นหยดน้ำแต่เขาก็มีลักษณะที่เป็นเหมือนแบบไม่มีรูปทรงแบบนี้ได้อีกเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งเส้นนี้เนี่ยเป็นแนวมุกที่ไม่มีรูปทรงแบบนี้ครับเป็นสเปะสปาแบบนี้มานะครับ ซึ่งตรงนี้จะมีมุกสีเหลืองเป็นมุกย้อมสีสีเหลืองอีกสี่เม็ดด้วยกันอยู่ด้านหน้านะ แล้วก็มีตัวคั่นเป็นเป็นเงินเงินแบบนี้สลับมาด้วยนี่ เส้นนี้ขออนุญาตดูความยาวก่อน เส้นนี้ เส้นนี้นะครับเป็นมุกขนาด สี่ถึงเจ็ด มิลนะครับ สี่ถึงเจ็ด มิลที่เป็นสเปซสปะปะแบบนี้นะครับ แล้วก็อ๋อตัวนี้เขามีตะขอด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเส้นนี้เส้นนี้เนี่ยสามารถใส่ที่ความยาวได้ถึง สิบหกถึงสิบแปด นิ้วนะครับ สิบหกถึงสิบแปด นิ้วก็คือเห็นไหมครับว่าตัวตะขอเนี่ยติดบนก็ได้หรือลงมาติดข้างล่างแบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นอ่าใส่ให้ดูแบบนี้อ่าเห็นไหมตัวนี้เขาเลื่อนความยาวลงมาได้ เพราะฉะนั้นเส้นนี้เนี่ยเห็นไหมว่าใส่ได้ยาวๆแบบนี้เลยทีเดียว เดี๋ยวผมบอกราคาทีเดียวเพราะว่าสามเส้นนี้เนี่ยสามเส้นนี้เนี่ยราคาเท่ากันหมด ผมให้ราคาเท่ากันหมดคือ สองพันสองร้อย บาท เท่ากันหมดทุกเส้นเลย ผมบอกได้เลย สามเส้นนี้เนี่ยนี่เส้นที่หนึ่งก่อนนะ เดี๋ยวเหลืออีกสองเส้น สองพันสองร้อย บาท เท่าเท่ากันหมดแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ ใครชอบแนวเก๋ๆครับ เส้นนี้เป็นอะไรที่แบบว่างานเก๋นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เป็นอีกหนึ่งงานที่มีความเก๋น่ารักมากเลยทีเดียว อ่ะเดี๋ยวผมให้ดูทีละเส้นรวมเรียงกันไปก่อนนะ แล้วก็เส้นนี้เส้นต่อมาครับ เส้นนี้เป็นแนวมุกไข่นะ เห็นไหมเส้นนี้เป็นแนวมุกไข่นะ เป็นมุกทรงไข่แบบนี้นะครับ มุกอันนี้นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ สามถึงสามจุดห้า มิลแบบนี้ครับ สามถึงสามจุดห้า มิล ผมบอกได้เลยครับว่าเส้นนี้เป็นแนวเส้นเล็กๆ เส้นเล็กๆๆๆๆแบบนี้ครับ แต่ว่าเขาเรียกว่าเป็นมุกที่แบบว่ามีไข่แบบชัดๆแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ นี่ เป็นแนวเส้นนี้ ซึ่งต้องบอกนะครับว่าเส้นนี้เนี่ยจะสั้นหน่อย เส้นนี้ความยาวอยู่ที่ สิบสามถึงสิบสี่ นิ้วประมาณนี้นะ เห็นไหมครับว่าความยาว สิบสามถึงสิบสี่ นิ้วเป็นแนวเส้นสร้อยมุกแบบว่าใส่ติดคอแบบนี้นะครับ อ่ะ เส้นนี้อย่างที่ผมบอกไปครับว่าเส้นละ สองพันสองร้อย บาทนะ สองพันสองร้อย บาท เท่าเท่ากันทุกเส้นแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ อ่ะ ใครชอบเส้นที่สองนี้ อ่า เส้นที่สองจากตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ เส้นนี้ เดี๋ยวผมใส่ให้รวมกันดูทีเดียว ผมบอกได้เลยว่าพอมันใส่รวมกันแล้วมันดูสวยงามมากเลยทีเดียว อ่ะ แล้วก็อีกเส้นนึงครับ เส้นที่สามแบบนี้ เส้นที่สามแบบนี้ครับผม นี่ เส้นที่สามก็จะมาเป็นแนวเขาเรียกว่าไข่นิดนึง ไข่ไข่นิดนึงที่แบบว่ารูปทรงที่แบบว่าไม่ได้เป๊ะมากแบบนี้นะครับ อ่า และตรงปลาย ตรงปลายเขาก็จะมีตะขอ เขาเรียกว่าไม่ใช่ตะขอครับ ที่ตัวขั้นนะครับ ตัวขั้นเป็นเงินแบบนี้นะครับ ลงมาเป็นแบบนี้ อ่า ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปครับว่าทั้งสามเส้น สองพันสองร้อย เท่ากันหมดเลยนะครับ เส้นนี้ความยาว สิบหกถึงสิบแปด นิ้วเหมือนเหมือนกันแบบนี้นะครับ เขาเขาสามารถปรับความยาวได้เหมือนเหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเวลาเราใส่รวมกันล่ะ จะเป็นยังไง คือบางคนนะครับ คือเขาไม่ได้ใส่มุกเส้นเดียวครับ บางทีเราก็สามารถใส่แบบว่า สองสาม เส้นที่แบบว่าไล่ไซส์กันแบบนี้ก็ได้เห็นไหมครับ พอใส่เห็นใส่แบบนี้ครับ มันก็จะมีความแบบเป็นมิติที่มากขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ อ่า แล้วถ้าเกิดว่าใส่กับมุกที่แบบมีความยาวแบบนี้เลยล่ะ ก็ทำได้นะครับ คือบางคนเนี่ย อ่ะ เมื่อกี้เส้นนี้เส้นยาวที่สุดใช่ไหมครับ ก็สามารถใส่สวมได้นี่เห็นไหม ก็ลงมาเป็นแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ใครชอบแนวนี้หรือว่าใส่แบบ สองสาม เส้น สาม เส้นแบบนี้ก็ทำได้นะครับ ก็ลองปรึกษาลองติดต่อผมเข้ามาดูนะครับ มีตั้งแต่ สามพันห้าร้อย สี่พันสองร้อย แล้วก็เส้นเล็กๆครับ สองพันสองร้อย แบบนี้นะครับ อ่ะ อันนี้คือฝั่งสร้อยมุกนะ อันนี้คือฝั่งสร้อยมุกนะครับ อย่างที่ผมให้ดูนะครับ อ่ะ อันนี้ตะกี้ก็จะมีอันนี้อีกอันนึงนะครับ ที่แบบว่าเป็นมุกที่แบบไม่ได้ไม่ได้ถึงจะมีรูปร่างนะครับ เห็นไหมว่าเขาก็จะมีความแบบว่าสเปะสปะ แต่ว่ามีความแบบมีความเป็นธรรมชาติของของตัวเราอยู่แบบนี้นะครับ นี่ ก็มีความสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ต้องบอกนะครับว่าราคาดีทุกๆชิ้นแบบนี้เลยทีเดียวนะครับ สวยงามทุกเส้นอ่ะใครชอบเส้นไหนบอกได้เลยนะอ่ะอันนี้เปรียบเทียบให้ดูนิดนึง อันนี้คือที่แบบว่าไม่ถึงกับมีรูปทรงมาก และอันนี้คือเป็นลักษณะเป็นมุกมุกแบบว่าทรงลีลีไข่ไข่ซาลาเปาซาลาเปาหน่อยแบบนี้นะครับอ่ะชอบเส้นไหนบอกได้เลยนะครับ มีอย่างละหนึ่งเส้นเท่านั้นนะครับสำหรับล็อตนี้นะครับ ต่อมาที่สร้อยข้อมือกันบ้าง ผมไม่รู้จะบอกว่าไงดีเดี๋ยวผมหยิบมาทั้งแผงแบบนี้ให้ดูเลยดีกว่าอ่ะเป็นอะไรที่แบบว่าอธิบายได้ชัดเจนยิ่งกว่าอะไรดีครับเห็นไหมครับ อันนี้คือหยิบมาให้ดูแบบเห็นชัดๆแบบนี้เลยทีเดียวสร้อยข้อมือแต่ละเส้นนะครับ ความยาวประมาณ หกถึงเจ็ด นิ้วทุกๆเส้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็สามารถสวมได้นะครับ แล้วเขาก็จะมีลักษณะที่แบบว่าเป็นสายให้ปรับได้แบบนี้เห็นไหมครับ เป็นสายทิ้งให้ปรับได้ปรับความยาวได้มีทุกเส้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับก็ผมขออนุญาตโชว์แบบนี้ให้เห็นราคากันแบบชัดๆแบบนี้เลยดีกว่านะครับอ่ะให้ทุกคนเล็งกันไปก่อนว่าชอบอันไหนบ้าง แต่ผมบอกได้เลยนะครับว่าซ้าย ทางนี้ทางนี้กับทางนี้ราคาไม่เท่ากัน ตรงนี้ตรงกลางนะครับห้าชิ้นนี้ห้าชิ้นนี้พันสอง ห้าชิ้นนี้พันห้าอ่ะเพราะอะไรผมบอกนิดเดียวก็คือว่าฝั่งนี้มุกกลมกว่า ฝั่งนี้มุกกลมกว่าห้าชิ้นนี้เพราะฉะนั้นชิ้นนี้ห้าชิ้นนี้ราคาพันห้าส่วนอันนี้เขาจะมีรูปทรงที่แบบว่าแบบเป็นไข่เป็นลักษณะที่เป็นแบบไม่มีรูปทรงบ้างอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นราคาเขาถูกลงมากว่ากันนิดนึงอันนี้พันสองนะครับอ่ะแล้วมันมีอันไหนน่าสนใจกันบ้างอ่ะเส้นนี้ครับอันนี้มุกเล็กๆนะครับเส้นนี้นะครับมุกขนาดอยู่ที่สามมิลนะครับสามมิลถึง สามจุดห้า มิลแบบนี้นะครับอ่าเห็นไหมครับผมจะโชว์แบบนี้อ่ะลักษณะด้านหลังอันนี้คือเป็นมุกแนวเส้นมุกที่แบบว่าเรียบง่ายเส้นเล็กๆแบบนี้นะครับอ่ะใครชอบเส้นนี้พันสองครับอ่ะต่อมาต่อมาอันนี้ลักษณะที่แบบว่าเขาเป็นแบบว่ามีตัวขั้นเป็นตัวเงินแบบขั้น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 แบบนี้รอบมือแบบนี้เลยทีเดียวแบบนี้นะครับใครชอบเส้นนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับส่วนมุกเส้นนี้นะครับมุกอันนี้นะครับขนาดอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยขออนุญาตมอง อ่าอยู่ที่ประมาณ หกถึงหกจุดห้า มิลแบบนี้นะครับนี่อันนี้แนวมุกใหญ่ขึ้นมาหน่อย ต่อมาอันนี้ครับ <coughs> อันนี้เป็นแนวแบบว่ามีไข่มีกลมสลับกันครับมีไข่มีกลมมีตัวเงินสลับกันแบบนี้ครับมุกมีขนาดตั้งแต่ สี่ถึงหกจุดห้า มิลแบบนี้ก็เป็นลูกเล่นอีกอันที่สวยงามไม่แพ้ใครแบบนี้เลยทีเดียวนะครับเส้นนี้เช่นเดียวกันครับ พันสอง เหมือนกันหมดเลยอ่าเห็นไหมแล้วก็อย่างที่บอกครับตัวขั้นตัวขั้นตัวตัวล็อกครับตัวล็อกเขาก็จะมีสายทิ้งที่แบบว่าสามารถปรับความยาวได้นะครับต่อมาเส้นนี้ครับเขาจะเป็นแนวแบบว่ามุกที่แบบไม่ได้มีรูปทรงที่ชัดเจนนะครับก็ด้านหน้าครับเขาจะเป็นลักษณะที่เป็นแบบเป็นแบบมีมุกชิ้นที่ใหญ่หน่อยครับแล้วก็ด้านหลังนะครับด้านข้างแบบนี้ก็จะเป็นมุกที่แบบว่าเป็นแบนๆลงมาแบบนี้ชิ้นนี้จะมีความแบนกว่ากันนิดนึงนะครับอ่า ให้เห็นนิดนึงว่าเขาจะมีมุกความแบนกว่าแต่มีความลักษณะที่แบบว่าดูกว้างกว่าขึ้นมาหน่อยแบบนี้นะครับเส้นนี้เส้นนี้นะครับมีความหลักความตัวเส้นผ่าศูนย์กลางตั้งแต่ สี่ถึงหกจุดห้า มิลแบบนี้นะครับและเส้นสุดท้ายฝั่งนี้ก่อนฝั่งนี้ตรงกลางมีเม็ดใหญ่เม็ดนึงแล้วก็ อ่าขออ่านโพยอันนี้ใหญ่สุด สิบเอ็ด มิลครับและเล็กสุดลงมาได้ตั้งแต่ สี่ถึงเจ็ด มิลแบบนี้นะครับเห็นไหมว่าตรงนี้ก็จะมีความสวยงามใครชอบที่แบบว่าตรงกลางมีอะไรโดดเด่นครับก็เส้นนี้ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นมุกที่เป็นลักษณะแบบเป็นแบนๆที่มีลักษณะที่มีความแบบน่ารักใครชอบที่แบบว่าแบบไม่ได้มีความแบบชัดเจนในลักษณะเป็นแบบเป็นไข่เป็นกลมอะไรแบบนี้สองแนวนี้ก็เป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์ทีเดียวเลยนะครับอันนี้ พันสองร้อย ล็อต พันสองร้อยนะฝั่งนี้ ต่อมาฝั่งนี้ครับต่อมาฝั่งนี้เป็นแนวกลมๆเป็นแนวกลมๆกันบ้างอันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบว่าชัดๆแบบนี้นะครับอย่างอันเนี้ยมุกขนาดกลมอ่ะ ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า มิลแบบนี้นะครับ ก็จะมีความแบบว่ามีขั้นแบบนี้เป็นแนวแบบว่ามีลักษณะเป็นตัวขั้นแบบนี้นะครับ อันนี้ขั้นเฉพาะด้านหน้านะแล้วด้านหลังข้างข้อมือแบบนี้ก็จะเป็นแบบเป็นมุกเรียงๆกันแบบนี้ครับเป็นแนวมุกกลมๆแบบนี้นะครับแล้วถ้าเกิดว่าเป็นแนวมุกไข่หน่อยก็จะเป็นคู่นี้ครับเป็นชิ้นนี้นะครับเช่นเดียวกันครับมุกประมาณ ห้าจุดห้า ถึง หก แบบนี้เหมือนเหมือนกันนะครับเช่นนี้อ่าเช่นเดียวกันราคาเดียวกัน หนึ่งพันห้าร้อย เท่ากันนะครับแล้วก็อ๋ออันนี้คือเรียบๆเลยครับอันนี้คือเรียบๆครับมีตะขอหลังแบบนี้อย่างเดียวที่แบบว่าสามารถปรับความยาวได้นะแล้วก็ชิ้นนี้ชิ้นนี้มีความน่ารักหน่อยตรงที่ว่าสามารถห้อยตุ้งติ้งได้เห็นไหมครับเขาจะมีเขาเรียกว่ามีมุกตุ้งติ้งอยู่เม็ดหนึ่งอยู่ตรงกลางของตัวสร้อยข้อมือแบบนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังก็เรียบๆครับก็เป็นตะขอเหมือนกันนะแบบนี้นะครับ และเช่นเดียวกันอันนี้ ขออนุญาตมองอ่าเช่นเดียวกันเมื่อกี้ตะขอเป็นตัวตัวห้อยเป็นมุกใช่ไหมครับเป็นมุกกลมส่วนอันนี้เขาจะเป็น ตัวหัวใจที่เป็นสีเงินที่เป็นตัวเรือนเงินนะครับก็จะเป็นมาที่ขั้นแบบนี้ครับเขาจะเป็นมุกสีขาวแบบนี้เรียบๆง่ายๆแบบนี้แบบเดียวกันเลยซึ่งขนาดมุกอยู่ที่ สี่ถึงสี่จุดห้า มิลนะอันนี้ใช่เท่าๆกันครับมุก สี่ถึงสี่จุดห้า มิลคู่นี้เขาจะคล้ายๆกันนะที่แบบว่ามีตัวห้อยตุ้งติ้งอยู่ตรงด้านหน้าของตัวข้อมือของเราแบบนี้นะครับและเส้นสุดท้ายครับมีความแปลกมานิดนึงเส้นสุดท้ายเนี่ยเขาเหมือนกับว่าเราใส่แล้วแบบเหมือนมีสายสร้อยสองเส้นอยู่ขนาดคู่กันนะซึ่งข้างหนึ่งครับมีมุกตั้งแต่ สามจุดห้า ถึง หก มิลลิเมตรแบบนี้นะครับอ่ะมุกเม็ดสุดท้ายครับอยู่ที่ หก มิลลิเมตรครับส่วนอันนี้เป็นอยู่ที่ สาม ถึงประมาณ สามจุดห้า แบบนี้นะครับซึ่งต้องบอกนะครับว่าเส้นนี้ครับอันนี้มันใส่แบบเดียวกันนะครับก็คือว่ามีมุกเม็ดนึงเป็นสายโซ่อีกอันนึงก็เป็นสายมุกแบบนี้ครับก็มีความเก๋ของตัวสร้อยข้อมือนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็มีลักษณะที่แบบแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใครแบบนี้เลยทีเดียวนะครับอ่ะชอบเส้นไหนนะครับขออนุญาตเพิ่มเพิ่มเติมหรือว่าขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับอันนี้ผมก็ให้ดูรายละเอียดกันแบบนี้นะครับ พันสอง พันห้าร้อย ราคาเดียวแบบนี้เลยทีเดียวผมขอคิดง่ายๆแล้วครับจะได้ไม่ยุ่งยากนะครับอ่ะให้อยากให้ลูกค้าราคาดีๆทุกๆชิ้นแบบนี้เลยทีเดียวนะครับโอเคนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจชิ้นไหนก็บอกได้นะครับหรือว่าใครสนใจต่างหูมุกอะไรแบบนี้ก็ยังสอบถามเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันนะครับวันนี้ก็ต้องครบแล้วนะครับใครสนใจติดต่อได้เลยนะครับขอบคุณมากครับ ก็จบไปแล้วครับสำหรับ อี พี นี้ครับ ใครสนใจชิ้นไหนสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยครับ ทางไลน์แอดก็ได้ครับ ทางโทรศัพท์ก็ได้ แวะมาชมหน้าร้านครับ ร้านอยู่บนถนนมเหสักสีลมครับ สามารถทำนัดหมายเข้ามาได้เลยนะครับ เรายังมีสินค้ามากมายให้ชมแบบนี้กันในทุกๆสัปดาห์เลยทีเดียว อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ใน อี พี หน้ากับ อิ๊กคิวพ่อค้าเพชรจาก ilovegems นะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ